เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 178 นะคะ เขาให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ ระหว่างโจทย์ การคูณแล้วก็คำตอบ เราจะมาเริ่มดูข้อแรกกันเลย 304 คูณ 2 ตั้งเลยค่ะ 304 คูณด้วย 2 คูณไปทีละหลักเหมือนเดิมค่ะ 4 คูณ 2 ได้ 8 ต่อไป 2 คูณ 0 ได้ 0 ต่อไป 2 คูณ 3 ได้ 6 คำตอบของข้อนี้คือ 608 เด็กๆก็มาดูฝั่งนี้ว่าข้อไหนคือ 608 หนูก็โยงไปหากันแบบนี้นะคะ วิธีการคิดง่ายๆ ถ้าข้อนี้เป็นข้อสอบเนาะ เราคูณแค่หลักเดียวก็ได้ก็คือหลักหน่วยกับหลักหน่วย มันเป็นผลลัพธ์ 8 ใช่ไหมคะ ถ้ามันเป็นข้อสอบนะ เด็กๆ อันนี้แนะนำเทคนิคในการทำง่ายแล้วก็ทำเร็วนะคะสำหรับถ้าเจอโจทย์แบบนี้ในข้อสอบและตัวเลขหลักสุดท้ายมันไม่ซ้ำกัน หนูดู 2 คูณกับ 4 ได้ 8 ใช่ไหมหลักหน่วยกับหลักหน่วย หนูก็มาดูฝั่งทางขวาเลยว่าอะไรลงท้ายด้วย 8 มันมีอยู่ข้อเดียวข้อนี้ก็เลยง่ายก็เลยตอบ 608 เนาะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ จะเป็น 5 คูณกับ 503 ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ตั้งคูณเหมือนเดิมค่ะ เอา 503 เป็นตัวตั้งตัวที่นำมาคูณก็คือ 5 เนาะ ทีนี้หนูลองคูณดูค่ะ 5 คูณกับ 0 ได้ 0 ต่อไป 5 คูณ 3 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 ต่อไป 5 คูณ 5 เป็น 25 บวกกับตัวทด 1 เป็น 26 ข้อนี้เลยตอบ 2,650 ค่ะ เด็กๆก็ดูข้อไหนคือ 2,650 ก็คือข้อนี้ใช่ไหมคะ หนูก็โยงมาหากันเลย เหมือนเดิม ถ้าเป็นข้อสอบหนูก็คูณแค่หลักเดียว มันก็จะคือเลข 0 ใช่ไหม ถ้ามันไม่ซ้ำกันหนูก็สามารถตอบได้เลย เพราะมันไม่มีหลักหน่วยเป็นเลข 0 เนาะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ 3 คูณด้วย 929 เด็กๆก็มาตั้งคูณ 929 คูณด้วย 3 คูณทีละตัวนะคะ 9 คูณ 3 ได้ 27 ใส่ 7 ทด 2 ต่อไป 2 คูณ 3 เป็น 6 บวกกับตัวทด 2 เลยเป็น 8 ต่อไป 3 คูณ 9 เป็น 27 ข้อนี้เลยตอบ 187 ค่ะ เด็กๆก็มาเลื่อนดู มันจะอยู่ข้อแรกฝั่งขวามือโยงเลยค่ะ เหมือนเดิมเราก็ดูหลักสุดท้ายแล้วมันเป็นข้อสอบ เราก็ดูแค่หลักสุดท้ายว่าตัวเลขมันคือเลขอะไร เลข 7ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ 115 คูณ 9 ตั้งเหมือนเดิมค่ะ 115 คูณ 9 9 คูณ 5 ได้ 45 ใช่ไหมคะครูเขียนไว้ให้ข้างๆจะได้จำได้ ใส่ 5 ทด 4 ต่อไป 9 คูณ 1 ได้ 9 บวกกับตัวทด 4 เป็น 9 บวก 4 เท่ากับ 13 ใส่ 3 ทด 1 ต่อไป 9 คูณ 1 ได้ 9 บวกกับตัวทด 1 เป็น 10 ค่ะ ข้อนี้เลยตอบ 1035 ข้อไหนเอ่ยตอบ 1035 ก็คือข้อ 2 โยงค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ 724 คูณด้วย 6 ตั้งเหมือนเดิมค่ะ 724 คูณ 6 6 คูณ 4 ได้ 24 ใส่ 4 ทด 2 ต่อไป 6 คูณ 2 เป็น 12 บวกตัวทด 2 เป็น 14 ใส่ 4 ทด 1 ค่ะ ต่อไป 7 คูณ 6 เป็น 42 ใส่ลงมาเลยค่ะ เพราะมันไม่มีตัวที่อยู่ข้างหน้าแล้วคุณครูลืมบวกตัวทด 7 คูณ 6 เป็น 42 บวกตัวทด 1 เลยเป็น 43 ค่ะ โยงมาเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ 4 คูณด้วย 899 ตั้งทดเหมือนเดิมค่ะ คุณครูจะทดข้างล่างนะคะ แต่เด็กๆก็สามารถโยงได้แล้ว เพราะว่ามันเหลือตัวสุดท้ายใช่ไหมคะ แต่เพื่อเป็นการฝึกทักษะการคูณเลขของเราเราก็ต้องคิดนะคะ ตั้งคิดเลย 899 คูณด้วย 4 9 คูณ 4 เท่ากับ 36 ใส่ 6 ทด 3 ต่อไป 9 4 ก็ 36 เหมือนเดิม บวกกับตัวทด 3 36 บวก 3 ได้ 39 เราจะเติมตัวหลังก็คือเติม 9 ค่ะ และทด 3 ไว้ในหลักร้อย ต่อไป 8 คูณ 4 ได้ 32 บวกกับตัวทด 3 เป็น 35 ค่ะ ข้อนี้ก็เลยตอบ 3,596 เราคิดเลขตรงเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ โยงเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับหน้า 178 ค่ะ